สวัสดีนะครับผมอยู่กับช่อง Mono_ foz อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ทำคลิปล่าสุดแล้วหายไปประมาณสัก2 สัปดาห์นะพวกช่วงนั้นผมติดสอบนะครับ ประมาณนั้น ก็คลิปนี้จะมารีวิวทีม Black Hole ทั้งทีมนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ใช่ Black Hole แบบว่า2ช่องติดนะครับ จะเป็น Black Hole แบบนี้นะครับ Black Hole Giant Black Hole Black Hole อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นปนๆกันไปนะ ก็จะมารีวิว damage ของถ้าเป็นทีม Black Hole ทั้งทีมนะ damage จะเท่าไหร่ แล้วก็หลังจาก test damage เสร็จ จะสอนวิธีการว่าแบบว่าลง raid ยังไงให้ drop เหรียญสุ่มเยอะๆนะครับผมก็ ไปดูเรื่อง DPS กันเลยดีกว่าก็อยู่กับหอคอยชั้นที่103นะครับผมตอนนี้ แล้วก็เรื่องหอคอยผมแนะนำว่าไม่ให้เกิน110นะครับเผื่อว่าแบบว่าเขาอาจจะแบบเอาของมาใส่ทีหลังอะไรอย่างงี้นะเหมือนแอดมินเขาทำของไม่ครบเอาจริงๆนะผมว่า ก็เราจะ test damage กับบอสนะครับบอสเลือดอยู่ที่ 900M นะครับส่วนเวลามัน bug นะผมก็ไม่รู้ว่าแบบใครเป็นบ้างแต่ว่าผมเป็นทุกรอบเลยDPS ตอนตีปกติจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับรอมันขึ้นก่อน ประมาณ 10M 20M มั้งครับประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราดูตอนมาใช้ skill กันนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ชั้น104แล้วผมบอสเลือดอยู่ที่ 850M ผมหวังว่า บอสจะ test skill ได้นะผมจะกด skill เลยแล้วกันแบบว่าไม่ต้องรอมันเต็มถ้ากดแบบไม่เต็ม DPS จะอยู่ที่ประมาณ 100M กว่าๆนะครับผม ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะ ก็ใครจะปั้นทีม Black Hole ก็ตอนนี้ไม่แนะนำให้ปั้นแล้วนะครับเพราะว่าหลังลงคลิปเนี้ยน่าจะเป็นแบบว่าอัปเดตต่อไปแล้วแนะนำให้ทำทีม Black Hole แบบนี้ในอัปเดตหน้านะครับผมสำหรับตัวอัปเดตหน้านะ ก็แล้วอัปเดตหน้าจะมีตัว Cosmic เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมรวมถึง buff ใหม่ด้วยนะซึ่ง buff ใหม่อาจจะดีกว่า Black Hole นะครับก็รอดูกันก่อนเนาะอย่าเพิ่งสุ่ม Black Hole กันเลยดีกว่า ก็ไปดูเรื่องว่าลง raid ยังไงให้ได้เหรียญ drop เยอะนะครับผมไปเข้าเรื่องกันเลยก็กลับมากันที่เมืองหลักแล้วนะครับผมก็วิธีการลง raid ให้ได้เหรียญเยอะๆทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับคำว่า drop ส่วน luck จะมีผลสำหรับการสุ่มต่างๆนะครับเรื่องในเรื่องของ cosmic drop อะไรพวกนี้นะครับในเรื่องตู้สุ่มเนาะส่วนเรื่อง drop ก็จะเป็นพวกเหรียญใน raid นะครับผม ก็ให้ทุกคนทำทีมประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อง buff ก่อนว่ามันเป็นยังไงก็ buff แนะนำให้เป็น buff สองอย่างนี้นะถ้าจะทำทีม drop คืออันแรกคือ แม่เหล็ก3ครับผมมันจะบวกประมาณ 30% หรือ 25% ผมจำไม่ได้แล้วก็เป็น buff โจรเท่านั้นครับ buff โจรจะบวกโอกาส drop นะครับผม ต้อง buff โจรเท่านั้นนะครับ buff โจรคู่ buff แม่เหล็กนะครับผมนี่ จะทำให้โอกาส drop เราเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองถอดตัว damage ออกก่อน ก็ buff drop 2อันที่ผมพูดไปนะครับเมื่อใส่ตัวหนึ่งนะครับตอนแรก buff drop ผมน่าจะมี1นะแต่ว่าผมซื้อ game pass ได้กันเป็น2พอใส่ปุ๊บ buff drop ผมกลายเป็น 3.2 ละ เห็นไหมครับว่ามันเพิ่มขึ้นนี่แหละครับวิธีการลงเหรียญให้มันได้เหรียญเยอะนะครับผมก็จะขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์การ drop หรือการคูณ drop ของเรานะครับผม เดี๋ยวลงให้ดูนะครับว่าลงตาหนึ่งได้เท่าไหร่ ก็ทีม drop ของผมเมื่อใส่ครบนะครับ damage drop จะอยู่ที่ 9.2x นะครับผมเป็นการคูณ 9.2 นะครับผมปะ ก็ตอนนี้เห็นไหมครับว่าเหรียญเราได้เยอะมากๆนะครับในการเดินผ่านมอนแล้วตีครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้มาน่าจะ20กว่าเหรียญแล้วครับ ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าปกติถ้าทีมเราไม่มี drop หรือไม่มีอะไรเลยนะครับมันจะ drop แค่ประมาณตาละ30นะครับผมน่าจะ max ละ30 30คือน่าจะถึงด่านนู้นเลยนะผมก็ตอนนี้ขอเร่ง speed ไปจนถึงบอสเลยนะครับไป ก็นี่นะพอถึงบอสแล้วนะ เห็นไหมครับว่าได้ตอนนี้ได้มาทั้งหมด176เหรียญแล้วนะครับ นะครับเราแค่ลงถึงด่านบอสเองนะตอนเนี้ย โอ้ย ผมรู้สึกว่าหลบแมงมุมไม่ดีผมหลบตรงนี้แล้วกัน DPS อาจจะขึ้นช้าหน่อยนะเพราะว่าผมโดน stun เยอะมากเลย ผมต้องหลบข้างบนละ ขอเร่ง speed เลยนะครับตรงตีบอสมันจะช้าเกินไปนะถ้าผมไม่เร่ง speed ตอนนี้ตีบอสเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหรียญมีอยู่ที่176นะครับเรามาดูกันว่ารับเสร็จจะเป็นเท่าไหร่ ได้ไปทั้งหมดประมาณตีคร่าวๆนะครับน่าจะ170เหรียญขึ้นนะครับสำหรับทีม drop ของผมนะครับก็ใครจะทำทีม drop ก็แนะนำเป็นประมาณนี้นะส่วนวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ใครอยากให้ผมมาไลฟ์แบก raid บอกได้นะครับสำหรับ raid ใหม่นะ